ครับสวัสดีครับเออมาครับมา มือนี้มือสุดท้ายแล้วนะครับเด้อ
ร้อยเฮือเรา
สิบห้าเมษา
ร้อย
ไปมันหลายพวก
สิบห้าเมษาครับมือนี้ สงกรานต์มือสุดท้ายแล้วครับ
สองนิ้วอย่างเดียว
อันนี้ออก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 ช่อง YouTube นะครับ
เราได้ไปใครเข้าไป
อันนี้ออกช่อง YouTube ครับ ช่องนี้ช่อง YouTube นะครับ ติดตามด้วยครับพ่อบุญมาเมืองมหา ช่อง YouTube
โอเค
ติดตามด้วยนะครับ
ครับวันนี้ตัวไหนครับ
งวดนี้นะเน้นๆเลยครับ มีศูนย์มีศูนย์กับมีห้า
ไม่ศูนย์ก็ห้า
ไม่ศูนย์ก็ห้าครับงวดนี้
พรุ่งนี้มาลงปลา
ครับบรรยากาศครับ
ดีตัวเพราะว่าศูนย์ดับสาม
ครับผมวันนี้ วันที่สิบห้าเมษายนนะครับมื้ออื่นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้
มาพันดวงอ่ะ มันนี่แล้วบุญมาพันดวง
พรุ่งนี้สิบหกวันที่สิบหกนะครับ หลังสงกรานต์เสร็จพอดีครับ มาลงป่าด้วยครับพี่น้องเด้อบัดนี้มาลงพามาลงป่าครับ วันที่ มื้ออื่นพรุ่งนี้นะครับ มาลงป่าพี่น้อง นี่ครับหนองน้ำครับ เออ มีคนมาจับจองหลายแล้วครับพุ่นนะครับ จับจองหลายแล้วครับ ครับ มีญาติพี่น้องมาจับจองพื้นที่ ที่จะหว่านแหนะครับ โอ้หลายหลายเลยครับพุ่นอ่ะ มองไปนะครับ บรรยากาศนะครับ มื้ออื่นครับ รับรองสนุกแน่นอนครับพรุ่งพรุ่งนี้นะครับ บรรยากาศนะครับโอ้ ท้องฟ้าโปร่งใสครับ อากาศร้อนครับ แล้วก็มีลมพัดเย็นๆนะครับ เด้อพี่น้อง ครับ มาลงป่าน้ำกันพี่น้องมวนๆ
ต้นมะขามหวานเด้อ
เนี่ย บรรยากาศเบื้องเอาครับ นี่ บรรยากาศนะครับ
จะไปถือสายฟ้าเด้อ
บรรยากาศ
ไปถือสาย
พาพี่น้องรับชมนะครับ
เช้าดวง เช้าอย่างเช้าเงิน
ครับ อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับ ตามหาความฝัน ตามหาความฝันครับ ตามหาตัวตนครับ
กินข้าวกันเด้อ
ตามหาตัวตน ครับ
มันเสียด้วยนะ
บรรยากาศนะครับ
รถคันนี้รถบัสเสียด้วย
นี่ครับมื้อนี้กิน ครับ ครับ ส่งท้ายวันสงกรานต์ครับส่งท้ายวันสงกรานต์วันนี้ครับ นี่ครับ เอ้ย
เนื้อเนื้อเนื้อมดแดง
เนื้อหมูอ่ะหมูปลาครับ
หมักมดแดง
มักมดแดงครับ สดๆเลยครับนี่มาย่างมานี่เอ้ยครับ แบบแซ่บน้ำกันครับพี่น้อง
วันนี้เช้า
บรรยากาศ
ไป
ฮะ
เช้าอากาศไป
อากาศอะไรครับ
เช้ายอดไปเช้ายอดอากาศไป
ยังยังยังครับยังยังมีเรื่อยครับ
บอกบอก
อันนี้อันนี้เป็นช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ครับ
เช้าบอกไปไปสาม
ครับบรรยากาศครับ
บรรยากาศสงกรานต์
ครับบรรยากาศวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ สงไทยวันสงกรานต์แล้วครับเมื่อนี้ครับ บางคนก็นอนวันตื่นนะครับเนาะไปเที่ยวสงกรานต์เมื่อคืนนี้เนาะอ่า อาจจะกลับ
จับได้เดี๋ยวว่ามัน
มาดึกนะครับเนาะกันพักผ่อน
เอ ไอก็จับดีดี กันว่าคำยกคำหยาบนี่
ส่วนมากไปเล่นสงกรานต์ก็สิประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสาม ครับพาชมบรรยากาศนะครับ พาชมบรรยากาศรอบๆหนองนะครับ ครับ บรรยากาศนะครับ นี่ก็ติดตามนะครับเด้อเป็นช่องของบุญ อ่า พ่อบุญมาเมืองมหานะครับนี่ ครับบรรยากาศ ติดตาม รับชม ให้ในเด้อครับเด้อพี่น้อง ให้การสนับสนุนเนี่ย ครับ มีกำลังใจให้สู่มีกำลังใจหาภาพ ดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ โอ้น้องป่านะครับเนาะโอ้ยพุ่น ครับผม นั่นครับผม น้องบักเง่เลยครับผม ครับ พี่น้อง หลายคนจับจองพื้นที่นะครับ น้ำใส ปลาเยอะครับสามปีแล้วครับเนี่ย สามปีแล้วยังไม่มียังไม่ได้ลงปลาเลยครับเนี่ยบรรยากาศนะครับ มื้อนะครับพรุ่งนี้นะครับ จะมาติดตามจะมา รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง มาลงปลาน้ำกัน มาเบิ้งน้ำกันนะครับเนาะว่าสิปลาหน่อยปลาหลายสำใดพี่น้อง ครับบรรยากาศที่บ้านหนองแวง ตำบลวังแสงอำเภอแกดำนะครับ
ทั่วไทยกี่ขวบปีได้รับสามศูนย์ออนโมบายแล้วครับ
มัน หนองแวง ตำบลวังแสงอำเภอแกดำนะครับเด้อมัน ลงป่าน้ำกันครับอันส่วนรายละเอียดนะครับเด้อครับ มาติดต่อทาง หมู่บ้านนะครับเด้อไอ้ มันจะมีคณะกรรมการหมู่บ้านจัด เตรียมไว้นะครับทุกจุดนะครับ ครับผมสอบถามรายละเอียดว่าครับว่าว่า ลงกันยังไงครับ มันมี อ่า อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะมีมันมีไอ้ หลายอย่างนะครับที่ว่าเอามาลงปลานะครับมันมี แห โอ้มีหลายอย่างครับ หลายรายการ ครับ ก็ติดต่อกับ ชาวบ้านเอานะครับ บรรยากาศครับบ้านๆครับชีวิตบ้านๆของเรานะครับเนาะโอ้ย สุขอะไรก็ไม่เท่ากับบ้านเรานะครับชีวิตบ้านๆครับ สุขอะไรก็ไม่เท่ากับบ้านเราชีวิต บ้านๆครับโอ้ยบรรยากาศนะครับเนาะ บ้านนา ชีวิตบ้านๆนะครับเนาะ บางคนก็สิบ่ได้มาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับเนาะมาบ้านมาซองนะครับเนาะ ครับผมเป็นยังครับ อยู่ไหนก็ ขอให้มีความสุขนะครับ มีความสุข ขอให้มี สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยก็ ดีมากแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศครับถึงจะเป็น บรรยากาศเล็กๆครับก็มีความสุขครับ เอาความ ซื่นความมวลครับความบันเทิง มาให้เพื่อนๆมาให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ กับบรรยากาศนะครับ เออเบิ่งครับ ครับพยายามหาตัวตนครับสร้างตัวตนครับ พยายามหาตัวตนนะครับเนาะ ว่า จะไปแนวทางไหนครับเป็น ครับคนเราก็
หลังจากที่ทัวร์คะด่วนมาค่ะลิงก์
ทุกอาชีพ
จี พี เอส หน้าบ้าน
ก็
ค่ะ
ทำมาหากินนะครับเนาะ
รับที่บ้านหนองสอกาฬสินธุ์นะคะ ส่งเข้าบขสกาฬสินธุ์ค่ะ
ทำมาหากิน
คนรถได้สามร้อยวสี่ได้วหก
ครับนี่ครับ บรรยากาศครับย่างหมูป่าครับเนี่ย ย่างหมูป่าครับโอ้ยครับแซ่บๆเลยครับ
มีไหมด่วนมาเวลานี้ค่ะ
ครับผม
บ้านหนองสอกาฬสินธุ์ค่ะงานซอยในกาฬสินธุ์นะคะ
ครับผม
ส่งที่บขสกาฬสินธุ์ค่ะคนรถได้สามร้อยวสี่ได้วหก
บรรยากาศครับ แดดสายแล้วครับนี่ นี่ก็จะ บรรยากาศนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ครับและรับ ให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับ บรรยากาศริมหนองนะครับโอ้ย
มีไหมครับด่วนมาเวลานี้ครับบ้านหนองสอกาฬสินธุ์จีพีหน้าบ้านส่งเข้าบขสครับสามร้อยบาทสะดวกสีแจ้งครับ
ร่มรื่นดีนะครับ บรรยากาศนะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับอย่าลืมนะครับ
ที่สันที่ตัว
สนุกแน่นอนครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ บ้านๆนะครับ
ด่วนมาเวลานี้ครับบ้านหนองสอกาฬสินธุ์ไม่ไกลนะครับพี่สมาชิกพอเสียหน่อยเนาะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับ
มาที่บขสกาฬสินธุ์นะครับ
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
สามร้อยบาทสะดวกสีได้แจ้งครับพี่ชายที่ตัว